ป้าดวงนะคะก็เป็นโรคมะเร็งตั้งแต่ปีพศสามสิบแปด
ค่ะบุญอ้อมค่ะอายุสี่สิบห้าปีอดีตดิฉันป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่สาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันละอองดาวโมโต้แล้วหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งขั้นสาม
นะครับไปตรวจมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะตัว
ต้องไปเปิดหน้าท้องค่ะเปิดหน้าท้องออกมาเลือดไหลเป็นทางเลยค่ะป้าดวงให้คีโมแพ้ ปากนี้เหมือนคนเป็นเอดส์ป้าดวงเหลือยี่สิบสองโลหน้านี้ไหม้เป็นแผ่นเลยป้าดวงคิดว่าตัวเองไม่รอดเลย เพราะลูกสาวดีมากถ้าไม่ได้ลูกดีก็ตายเพราะป้าดวงรักษาหมดเป็นล้านแล้วได้มีผู้แนะนำว่ามีอาหารเสริมลูกเขยมาซื้อไปป้าดวงอัดเลยวัดแล้วคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วได้ตัว
เกิด มีอาการ ท้องอืดแน่นท้องปวดท้องอย่างรุนแรงค่ะพอดิฉันเข้าไปในห้องน้ำ ก็เกิดอาการถ่ายแล้วก็ออกเป็นเป็นเลือดแดงแบบสดสดสดค่ะพอไปถึงคุณหมอคุณหมอตรวจทำได้ทำการตรวจวินิจฉัยดิฉันแล้วบอกดิฉันว่าดิฉันเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะที่สามคุณหมอบอกว่า ตอนนี้ลำไส้ดิฉันไม่ไม่ดีแล้วนะ คือจะต้องตัดลำไส้ดิฉันแล้วได้ซื้อเซนิตินกลับไปอ่าไปไปทาน ดิฉันได้ไปทานอาการที่ว่าปวดท้องอะไรดิฉันก็เบาลง
สี่ปี เราพยายามสรรหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองมาตลอดเลย เพราะว่าชอบเป็นคนทานสมุนไพร พอดีมีเพื่อนที่เขาแนะนำมารู้จักจากคุณหมอ คุณหมอคือท่านดอกเตอร์สินชัยครั้งแรกนะเราก็ไม่เชื่อ พยายามสรรหาจริงๆแล้วเราเคยเจอเขาว่าเซนิตินน่ะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เราก็ไม่เชื่อว่าอยู่เมืองไทยมันจะมีจริงไหม อยู่ที่ไหนเราก็สรรหานะคะ เราเป็นคนที่ชอบทานสมุนไพรอยู่แล้ว จนมาทานรู้สึกว่ามีความรู้สึกมันดีที่ฉันทานทั้งหมด
เรายังคิดอยู่ว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใครคิดอย่างนั้น แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนๆเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมได้มอบอาหารเสริมเซนิตินให้
หาหมอตลอดเดี๋ยวนี้หมอก็นัดอีกอยู่แต่ไปเช็คหมดเลยค่ะ มดลูกก็ต้องใช้เหล็กเข้าไปสอดดูว่ามันมีเชื้อมะเร็งไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ หมอให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จนตอนนี้มันมันสุดยอดอะถ้าเราไม่เจออาหารเสริมตัวเนี้ยป้าดวงก็คงไปอยู่สวรรค์อะไรก็ไม่รู้นรกที่ไหน
ยี่สิบวันที่คุณหมอบอกว่าจะทำได้ทำการตัดลำไส้ดิฉันดิฉันกลับกลับไปตรวจใหม่ คุณหมอท่านก็ แปลกใจตกใจค่ะถามดิฉันว่าเธอเธอไปทำอะไรมา ทำไมอาการเธอถึงเป็นแบบนี้ ครั้งแรกดิฉันยังตกใจว่าเอ๊ะหรือเราไปกินเซอร์นิติน หรือเรากินเซอร์นิตินผิดคุณหมอท่านถึงถึงตกใจก็เลยย้อนถามคุณหมอว่าคุณหมอคะถ้าดิฉันจะตอบคุณหมอตามตรง คุณหมอจะโกรธดิฉันไหมคะคุณหมอก็บอกว่าเออเออบอกมาเถอะเพราะว่าคุณหมอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดิฉันน่ะไปทำอะไรมาดิฉันก็เลยได้บอกคุณหมอตามตรงว่าดิฉันไปกินเซอร์นิตินมาคุณหมอก็บอกเออนี่แหละที่คุณหมออยากจะรู้ คือเซอร์นิตินน่ะคือสุดยอดเลยเธอกินไปเถอะ ตอนนี้ลำไส้ของเธอที่คุณหมอบอกว่าจะตัดคือตอนนี้คือเธอไม่ต้องตัดลำไส้แล้ว
พอใช้เซอร์นิตินไป อยู่ประมาณหกเดือน ดิฉันกลับไปตรวจที่ประเทศญี่ปุ่น พอไปตรวจที่ประเทศญี่ปุ่น ไปเจอคุณหมอที่เป็นคนไข้เดิม คุณหมอบอกว่าคุณไปทำอะไรมาคะ รู้สึกว่าข้างในคุณดีมากเลยเลือดก็ดี ไม่มีอะไรเลยในร่างกายของคุณ คุณกินอะไรมาคุณกินต่อเลยนะคะ เราดีขึ้นจากคนที่เป็นมะเร็งขั้นสาม เมื่อก่อนนี้ผมร่วงนะคะ ผมร่วง ผมน้อย ในตาวุ้นในตาเสื่อม ตานี่มองไม่เห็นทุกวันนี้เห็นได้ชัดเจน
ทานแล้วก็ประมาณสี่ห้าวันเนี่ย ก็ดีขึ้นจากตัวเองทานข้าวไม่ได้เลยทีนี้ก็คือมันดีขึ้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 นมาเป็นเกือบปกติเก้าปีแล้วที่ผมจากตัวที่เป็นมะเร็งทำให้ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยตามไม่ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้ก็ญาติพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมสามารถป้องกันไว้ก่อนเพราะผมบอกว่าตรงนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ครับ ถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับ เพราะเราใกล้ตายแล้วจึงรอด
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ